ฉะนั้นจากการเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะครับผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าชลบุรี เอฟ ซี ของเรานั้นจะมีผลงานในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับเป้าหมายของชลบุรี เอฟ ซี ในปีนี้แน่นอนนะครับ เรามุ่งมั่นนะครับว่าฟุตบอลลีกปีนี้เทกูซังได้บอกไปแล้วว่าปีนี้เราต้องติดหนึ่งในสามนะครับ top three นะครับปีนี้ top three ไม่ใช่ top five นะครับแต่ที่สำคัญอย่างนึงคือฟุตบอลถ้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพนะครับเป้าหมายของเราก็จะต้องคว้าแชมป์ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพให้ได้นะครับ รวมทั้งฟุตบอลลีกครับด้วยเช่นเดียวกันว่าเป้าหมายนะครับฟุตบอลถ้วยของเรานั้นเราต้องการที่จะมุ่งมั่นในการที่จะคว้าแชมป์นะครับฉะนั้นในปีนี้ผมขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนได้ไหมครับว่าเราจะร่วมกันเชียร์ทั้งเหย้าและเยือนใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับก็ขอกำลังใจเป็นสิ่งที่ดังๆในวันนี้ครั้งหนึ่งนะครับว่าเราคือ อะไรครับ เราคือ เราคือ ครับก็ขอให้พวกเรานะช่วยกันเชียร์ทุกๆแมตช์นะครับช่วยอย่างเรานะครับเรา